อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่อง Century Rider นะครับ หลังจากที่ซื้อมานะครับ ถามว่าผมซื้อไม่ฮะรถคนอื่นนะ หลังจากที่เจ้าของมันซื้อมาแล้วก็ใช้นะ ก็บอกเลยว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆมันจริงๆก็เหมือนรถทั่วไปแหละ แต่ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีมากเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะข้อดีข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะนิดๆหน่อยๆอยากใช้มางานมาไม่เยอะแล้วทะเบียนยังไม่ได้ที่บ้านไม่ให้ขับนะยังแปลก อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันพอจะมีอะไรบ้างที่แบบที่เขาเจอกันในกลุ่มหรือว่าที่ผมเจอมานะส่วนตัวเลยโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย เอานะมันจะเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลย ที่เจอที่ผมไปขับมานะในคลิปที่ผมลงไปแล้วอะที่ว่าไปขับมาอย่างแรกเลยคือตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจตัว E นะ ตัวเนี้ยคือหน้ามันสั่นครับ หลังจากร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบขึ้นไปเอาหน้าใหม่นะ หน้าส่ายมากส่ายแบบส่ายเลยอะส่ายแบบเหมือนชกมือดิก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 ตลอดเวลาเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแก้เนี่ยด้วยการเซ็ตโช้คหน้าเนี่ยมันจะหายไหม เดี๋ยวเจ้าของรถว่าจะไปโหลดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเซ็ตน้ำมันใหม่เหมือนที่เขาทำกันหรือเปล่า ถ้าหายมันก็โอเคอะ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ในกลุ่มเจอนะครับ ในกลุ่มก็เจอนะ คันนี้มันวิ่งน้อยเลยไม่เจอ คือน็อตท่อเนี่ย ไอ้น็อตสามตัวเนี่ยมันหลุด อันนี้แก้ง่าย จริงๆไม่มีอะไรก็ ซื้อน็อตมาใส่ใหม่แค่นั้น แล้วก็ทากันคายผมว่าก็อยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไร ในส่วนของตรง ตรงที่หน้าเรือนไมล์นะ ตรงเนี้ย ไอ้พวกประกงประกับเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ อันเนี้ยไม่แน่ใจพลาสติกเปล่า แต่ตรงเนี้ย มันเป็นแบบทำสีมานะ คือบางคนอ่ะไม่รู้ เนี่ยพวกเนี้ย ตรงนี้นะ เอาไอ้เครื่องแรงดันไปฉีดอะ จริงๆถ้าไปฉีดเนี่ยสีมันจะหลุดออกมานะ ถ้าเป็นพลาสติกมันไม่หลุดหรอก แต่อันนี้มันเป็นทำสีมา มันจะหลุด ใครไปล้างรถก็ต้องระวัง ตรงนี้ต้องดูหน่อย แล้วก็ไอ้ข้อเสียอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโช้คนะ มันก็ไม่เป็นเชิงข้อเสียถ้าใช้ธรรมดานะ ถ้าใช้ธรรมดาก็ปกติอะ แต่ถ้าขับซิ่งๆหน่อยเทโค้งมันโดน อ่าเขาเรียกว่าอะไร มันโยนหน่อยๆ โดดๆหน่อยๆ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เข้าโค้ง ขับธรรมดาไร้ปัญหาครับ อันนี้เหมาะสำหรับสายซิ่งนะ ถ้าใครเหมือนผมอะขับไปเร็วมามีปัญหาหน่อย ก็เรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอนี้มีปัญหานิดหน่อยเรื่องที่ว่า คือเวลาเชื่อมไว้เนี่ย ถ้าเกิดว่าหน้าจอโทรศัพท์เรามันดับลงอะนะ ไอ้ที่แชร์หน้าจอสกรีนไว้มันก็จะดับลงไปด้วย ก็เป็นปัญหาแล้วคือ มันมันก็ไม่ค่อยจะแตกต่างกับถ้าอย่างนั้นก็ติดที่จับโทรศัพท์เหมือนเดิมดีกว่าก็ได้มั้งอะไรประมาณนี้นี่ผมยังไม่ได้ใช้นะ อันนี้คนที่เขาใช้ใช้บ่นกันมา แล้วก็ในเรื่องของการหาของแต่งในตอนนี้นะ ก็ค่อนข้างยากหน่อย บางทีก็ต้องสั่งจากจีน แต่ก็เริ่มมีมาบ้างแล้ว อย่างนี้ก็สั่งแร็คมาแล้วนะ ไปใส่กล่อง สั่งจากจีนเหมือนกันอันเนี้ยเออที่ไทยยังมีบ้างแต่ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับ แล้วก็เรื่องของออเดอร์อะไหล่ต่างๆ ตอนนี้เห็นคนเขายังบ่นกันว่าเออมันสั่งอะไหล่นาน แต่ต้องเข้าใจเขานะคือรถอ่ะ มันเพิ่งมาอะไหล่มันก็เลยยังมีไม่เยอะ บางทียังไม่มีด้วยซ้ำบางคนอยากได้อะไหล่นู่นนี่นั่นอะไรมันต้องมันก็ต้องรอนิดนึงนะครับรถไม่มา คือเอาง่ายๆคนส่วนใหญ่อะรถยังไม่ได้กันเลยอะ อะไหล่นี่ผมว่าไม่น่าไปต้องถามถึงนะว่ามันได้หรือเปล่ารถมันยังประกอบให้ไม่ได้เลย หมาเห่าซะแล้ว คร่าวๆข้อเสียก็น่าจะประมาณนี้นะ มันรถมันยังใหม่ก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้ แต่สำหรับคนที่จะซื้อมานะ ผมบอกว่าค่อนข้างสบายใจ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ตัวเครื่องบอกเลยว่าดี ตัวเครื่องเนี่ยผมว่าแทบจะไม่ยากน่ามีปัญหาอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ สำหรับข้อดีของรถนะก็ปกติเลย ผมว่ารถมัน perfect ระดับหนึ่งเลย เบรก เบรกดี หน้าหลังเบรกอยู่นะครับ ตามสเปคมันเลย ปั๊มก็โอเค ปั๊มดี ยางให้มาก็ไม่ลื่นนะ ปกติยางรถเดิมๆให้มามันจะลื่นตลอดเลย ผ่านอันนี้ไม่ลื่นนะ เบาะ เบาะนิ่ม เบาะนี่โอเคเลย สำหรับคนที่ตัวสูงๆนะ โอเค ใครตัวเตี้ยๆเวลามันมีปัญหาเวลาเบาะมันหนึบไปหน่อย เวลาสไลด์ตูดมันติด แต่ก็ไม่ถือเป็นข้อเสียนะ ถ้าใครตัวสูง ข้อเสียเป็นคนตัวเตี้ยๆพวกผมนี่แหละ รถแรงดีหน้าจอทุกอย่างพร้อมสเปค ผมว่ามันโอเคแล้วอะ ใครยังลังเลจะจอง จองเลยฮะ เสียเวลา คิวเยอะ ล่าสุดคิวพันสามยังไม่ได้เลยครับ ผมไม่รู้ว่าคุณไปจองมันจะได้คิวเท่าไหร่แล้วนะ ลองดูก็แล้วกัน สำหรับข้อดีก็ประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ สำหรับข้อดีข้อเสียเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ อาจจะรีวิวไม่ได้เยอะแยะอะไรมาก เพราะหลายๆช่องก็ทำไปหมดแล้ว อ่า ก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อจะหานะ รีบจองรีบซื้อ ตัวนี้คิวน้อยกว่าตัว ตัว E วะ อ่า ตัวนี้คิวน้อยกว่าตัว E เยอะนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะ ก็หลายคิวอยู่แหละ แต่ถ้าใครจะจองก็รีบจองดีกว่าผมแนะนำ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ